สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับนะคะ เอ่อ หลังหวย หลัง หลังตำไทยออกเนาะ หลังผลหวยออกนะคะ แต่ว่ารอบนี้นะคะ แอดขออนุญาตปล่อยเด่นล่างเลยนะคะ เด่นล่างเพื่อจะไวต่อการเสี่ยงนะคะ ทุกคนจะได้เอาไปดูนะคะ เพราะว่าล่างนี่เราต้องปล่อยก่อนนะคะ ล่างต้องปล่อยก่อนเลยเนาะ ห้ามพลาดนะคะ คลิปนี้เด่นล่างปล่อยเลยนะคะเด่นล่างปล่อยเลย แล้วก็มาดูกันนะคะว่ามีสูตรไหนเข้าบ้าง อาจารย์ปัญญาเข้าเต็มๆเลยนะคะ ห้าศูนย์นะคะ ตรงๆเต็มๆนะคะ แล้วก็มาดูว่าสูตรไหนเข้าบ้างนะคะ เด่นล่างแอดเข้านะคะ แล้วก็ ยี่สิบห้า คู่เข้า แต่ ยี่สิบห้า คู่ยังไม่ได้ทำนะคะ แอดทำตัวเด่นให้ก่อนนะคะ หก คู่ล่างก็ยังไม่ได้ทำนะคะ อันนี้คือทำตัวเด่นให้ก่อนเลยนะคะ เอามาดูผลหวยนะคะ อ่ะก่อนที่จะไปดูเนาะมาดูคำเตือนของทางช่องก่อนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกประเภทขอบคุณค่ะ ทุกคนมันมาจริงๆ <laughs> โอ้ยเลขจิ้งจกทักแอดก็ว่าอยู่ทำไมมันทักแอดนานเจ็ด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 อย่างเงี้ยแอดก็แปลเลขเป็นเจ็ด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 เออมาอีหลีโอ้ยข่อยเหลือใจค่ะ สามเจ็ดเจ็ดนะคะ อายุแอดสามสิบเจ็ดนะคะ สามสิบหกย่างสามสิบเจ็ดนะคะทุกคนออกสามเจ็ดเจ็ดโอ้ยข่อยเหลือใจค่ะหวยไหมสามเจ็ดเก้าก็ได้อะไรก็ได้นะคะ โอ้ยสามเจ็ดเจ็ดโอ้ยแอร์เหลือใจซะเลยเนาะใส่มันคักๆอยู่ เออขี้เกียจเนาะเอ่อภาษากลางเรียกจิ้งจกนะคะ แอดจะไปอาบน้ำแอดก็เล่านี่ให้ฟังกันแหละค่ะ มันทักเจ็ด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 โอ้ยแอดก็คิดว่ามันมันมันไม่น่าออกเฮ้ยมันเลขอีหยังเจ็ดเจ็ดโอ้ยข่อยเหลือใจค่ะบ่ได้จักบาทงวดนี้โอ้ยสองสามข่อยเศร้าเศร้าเศร้าโยเลิกคุยกันค่ะเลิกคุยกันก่อนเอ่อสัญญาณนะคะ สัญญาณไม่ดีค่ะ สัญญาณเน็ตตัดนะคะทุกคนสัญญาณเน็ตตัด ไม่พร้อมที่จะคุยนะคะ เอาใครหมานดีใจด้วยนะคะ ใครหมานดีใจด้วยโอ้ยแอดบ่ได้จักบาทนี่เนาะของอาจารย์ปัญญาเข้าไปนะคะ เดี๋ยวแอดให้ดูเด่นล่างก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวค่อยไปดูนะคะ ว่าตัวไหนเข้าบ้าง อาจารย์ปัญญาก็เข้าเต็มๆนะคะ โอ้เจ็ดมาเยอะเลยนะคะเจ็ดถือว่ามาเยอะเลยไอ้ตัวประกบอีกสูตรหนึ่งนี่ใช้ไม่ได้เนาะหลานแตกวินนะคะ วินแตกอีกแล้วนะคะ วินสามตัวบนแตกอีกแล้วนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะโอ้ยสูตรครบบนครบล่างนี่เป็นตะเอาอยู่เอ็ดว่าโบเป็นตะคือค่ะครบบนครบล่างนั่นต้องลองใหม่ออกสู่สายตาประชาชีไม่ได้เลยนะคะอ้าวดับล่างข่อยหาว่าสันโอ้ข่อยก็เชื่อเลขดับเนาะข่อยก็เลยโอ้ถึงไม่เชื่อแอดก็ไม่ชอบนะคะห้าศูนย์แอดบ่มักบ่มีในระบบ อ้าวดีใจกับคนได้นะคะ ทุกคนอ้าวเด่นล่างอย่างเดียวนะคะ เด่นล่างอย่างเดียว อันนี้งวดเก่านะคะ เดี๋ยวคนเขียนงวดเก่าก่อน เดี๋ยวปล่อยเลยนะคะ ปล่อยเลยค่ะ ทุกคน เดี๋ยวปล่อยเลยนะคะ เราจะได้ดูกันนะคะ ว่ามีสูตรไหนเข้าบ้างนะคะ อาจารย์ปัญญาเข้าเต็มๆแล้วนะโอ้อาจารย์ให้หกศูนย์ศูนย์หกนะคะ เม็ดเดียวมันออกห้าศูนย์เนาะโอ้ยได้กันไหมเนาะได้ยินแต่เขาบอกว่าห้าศูนย์อั้นนะคะ แต่ว่ามันไม่มีในระบบแอดอยู่แล้วนะคะแอดก็เลยแอดก็เลยบ่ตื่นเต้นค่ะ อั้นก็อั้นก็ข่อยบ่ถือ โอ้ยบ่ถือค่ะบ่มีในระบบค่ะ โอ้ยเจ็ดเจ็ดยังข่อยคือสิไปมักเบิ้ลเจ็ดเจ็ด <laughs> สองสองสามสามอะไรอย่างนี้ยังจะได้อยู่นะคะเจ็ดเจ็ดผู้ใดสิไปได้โอ้ยบ่ได้ดอกค่ะบ่ได้ซื้อค่ะบ่มีค่ะสามเจ็ดก็ได้อยู่นะคะ มันออกสามเจ็ดเจ็ดบ่ถือค่ะ <laughs> เอาเด่นล่างนะคะ มาดูนะคะ เด่นล่างอย่างเดียวเท่านั้นนะคะแอดปล่อยเด่นล่างก่อนเลยนะคะ เด่นล่างอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ ทุกคนเข้าไปที่ศูนย์นะคะ เข้าทุกงวดเลยนะคะ สถิตินะคะ สถิติเนาะสถิติ นี่นะคะ ผลสถิติของเรานะคะ สถิติของเราก็โอ้ยสองดับบนอยู่นะคะ แต่ว่าล่างเอาไม่อยู่นะคะ ตายแล้วพ่อในเขียนอยู่เลยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเพราะว่าทำคลิปหลังหวยออกนะคะ ทุกคนโอ้ยเล่นทั้งวันก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะคะ เล่นทั้งวันมาห้าศูนย์จริง ๆ นะคะ แต่ว่าวันวันเสาร์วันอาทิตย์มันชอบมาศูนย์มาหามาเบิ้ลเนาะโอ้ยแอดบ่มีแห้งแต่ก็อยากทำนะคะ อยากทำคลิปให้ทุกคนให้มันอันให้มันเหลวสักก่อนหวยงวดหน้าไม่ใช่ดับหกล่างบอกเขาเอามาเป็นเลขดับเถอะอันนี้นะคะตำแหน่งนี้นี่เอามาเป็นเลขดับเลยนะคะ ทุกคนเอามาดูกันก่อนเลยนะคะ มาดูกันก่อนเลยเด่นล่างของเรานะคะ เด่นล่างของแอดนะคะ ดูสถิติกันก่อนนะคะ เอามาเป็นเลขดับเถอะค่ะตำแหน่งที่หกนี่ค่ะ แสดงว่างวดหน้านะคะน่าลุ้นนะคะ ทุกคนหกไม่น่าจะมานะคะตำแหน่งนี้เห็นไหมคะนี่ตำแหน่งนี้นี่เห็นไหมเอามาทำเป็นเลขดับได้เลยนะคะ ทุกคนถ้าแอดเอาเอาเอาสูตรนี้นะคะ มาทำเป็นเลขดับนะคะ ทุกคนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดนะคะ โอ้จะดับอยู่สิบงวดติดเลยนะคะ ทุกคนล่างนี่อู้แสดงว่าหกไม่น่าลุ้นไม่น่าลงทุนนะคะเมียนบอกนี่นะคะ เข้าไปที่ศูนย์นะคะศูนย์ห้านี่เห็นบอกตำแหน่งมันไม่นิ่งนะคะศูนย์หนึ่งสองสามสี่ตำเอ้ยศูนย์หนึ่งสองสามตำแหน่งที่น่าลุ้นน่าลงทุนนะคะ แสดงว่าสูตรนี้ก็ต้องเป็นสอง สาม สี่ ห้านะคะหกถือเป็นตำแหน่งที่ไม่น่าลงทุนนะคะ ไม่น่าลงทุนดูสถิติได้เลยนะคะหกยังไม่มาเลยนะคะเห็นไหมเอาแคปเลยค่ะตำไทยนะคะ งวดวันที่หนึ่งมีนาคมเด่นล่างอย่างเดียวสอง สาม สี่ ห้า หกอ่าแคปเลยค่ะแอดปล่อยก่อนเลยนะคะ ยังไม่ได้ทำสูตรหกคู่ล่างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสูตรยี่สิบห้าคู่นะคะ ก็เข้าไปที่ห้าศูนย์ศูนย์ห้านะคะ สูตรไหนเข้าบ้างนะคะ มีสูตรไหนเข้าบ้าง หลากหลายสูตรหลากหลายแนวทางนะคะ เราจะได้ตามถูกปฏิทินเข้าไหมคะ เลขปฏิทินนะคะ ปฏิทินเข้าไหมเนาะปฏิทินเดี๋ยวค่อยดูนะคะ ปฏิทิน ปฏิทินมีอันไหนเข้าไหม อ้าวแคปเราบอกค่ะสองสามสี่ห้าหกค่ะแคปเลยค่ะสองสามสี่ห้าหกนะคะอันนี้ให้ดูแล้วนะคะมาดูกันเลยนะคะว่ามีสูตรไหนเข้าบ้างนะคะอันนี้แอดจะให้ดูไว้เด้อนี่นะคะเด่นล่างของงวดวันที่หนึ่งมีนาคมนะคะแอดปล่อยเลยอ่ะแล้วก็มาดูนะคะมาดูสูตรไหนเข้าบ้างนี่ค่ะตำไทยยี่สิบห้าคู่ล่างนะคะสามเจ็ดเจ็ดห้าศูนย์นะคะศูนย์ห้าห้าศูนย์ไปกลับเนาะอ่าเข้าไปนะคะเข้าไปที่ตำแหน่งที่ศูนย์นะคะตำแหน่งที่ศูนย์โอ้ถ้าแสดงว่างั้นเราก็เอาสี่ตำแหน่งนี้ใช่ไหมคะเอาสี่ตำแหน่งนี้เดี๋ยวงวดหน้าแอดรีบทำให้นะคะเอางวดหน้าว่าสันงวดนี้แหละงวดวันที่หนึ่งนี้ค่ะ อ่าสูตรนี้นะคะสูตรนี้มีเจ็ดสามนะคะโอ้มีทุกตัวเจ็ดแปดเจ็ดหนึ่งมาเจ็ดเจ็ด สามเจ็ดเจ็ดห้าศูนย์นะคะเข้าแค่เจ็ดนะคะเข้าแค่เจ็ดเนาะทุกคน อ่ามาดูตัวนี้นะคะมันมาเกือบออกสี่เจ็ดนะคะเกือบออกสี่เจ็ดตามหวยลาวพัฒนานะคะ ออกเจ็ดนะคะทุกคนเข้าไปที่เจ็ดนะคะเข้าไปที่เจ็ดเด่นมาเจ็ดค่ะเด่นมาเจ็ดแถมเป็นบนด้วยนะคะแถมเป็นบนด้วยค่ะ อันนี้ก็ให้ดูเนาะ สูตรนี้หลุดค่ะสูตรนี้จับได้เบิ้ลนะคะจับได้เบิ้ลหวยมาเบิ้ลจริงๆจับได้เบิ้ลหลายคู่แสดงว่าสูตรนี้ก็น่าลุ้นไอ้นี่นะคะน่าลุ้นแบบว่าจับได้เบิ้ลก็แสดงว่ามันมาเบิ้ลอย่างเงี้ยบ่ค่ะ อันนี้ก็เป็นหกคู่ล่างเอ้ยอันนี้เป็นเด่นล่างของเราก็เข้าไปนะคะเด่นล่างของเราเนาะ อันนี้ของหลานนะคะหลานเข้าวินค่ะงวดก่อนนี้ก็เข้าวินเจ็ดศูนย์ศูนย์นะคะงวดนี้เข้าวินนะคะเข้าวินสามเจ็ดเจ็ดนะคะสามเจ็ดเจ็ดนะคะทุกคน อ้าวหกคู่ล่างของเราก็เอาอยู่นะคะพระเอกของช่องแล้วนะคะหวยไทยประหยัดงบได้เยอะเลยนะคะ หกคู่ล่างที่ไม่มาด้วยกันนะคะไปกลับนะคะแปดเก้าแปดศูนย์แปดหนึ่งเก้าศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งเอาอยู่นะคะออกห้าศูนย์นะคะดีใจด้วยนะคะทุกท่านเลย ข่อยเมาเลข โอ้ย แอดว่าถือหวย แอดเมื่อแห้ง อ่ากระดาษแผ่นนี้หมดแล้วใช่ไหมคะงานนี่เด้อ นี่เด้ออ่ะให้ดูอันนี้ก่อนแล้วก็ อ่ะนี่เนาะ อันนี้เราดูไปแล้วนะคะสองสามสี่ห้านะคะสองสามสี่ห้าอาจารย์ปัญญานะคะอาจารย์ปัญญาเข้าไปที่ห้าศูนย์เต็มเต็มค่ะนี่ของอาจารย์ปัญญานะคะ ของอาจารย์ปัญญาอ่ะมาดูนะคะเม็ดเดียวข่อยว่าเรียนบ่เขานี่เม็ดเดียวนะคะไม่เข้านะคะเก้านะคะให้ทุกตัวบ่เขาเลย อ้าวของร้านนะคะครบบนนะคะเด่นบนเข้าอยู่ค่ะเข้าเจ็ดนะคะเด่นบนนางเข้าเจ็ดค่ะทุกคน เด่นบนนางเข้าเจ็ดนะคะแปดหนึ่งสี่เจ็ดนะคะเข้าเจ็ดค่ะล่างหลุดนะคะล่างหลุดยับเยินเลยค่ะขนาดแปดเจ็ดแปดตัวยังหลุดนะคะทุกคนหลุดเลยนะคะ เดี๋ยวลองใหม่ค่ะ อ่าเลขติดบนล่างนะคะ เลขติดบนล่างของนางก็มาเต็มๆนะคะ เลขติดบนล่างเอาเดี๋ยวเราโชว์งวดใหม่เลยนะคะ ทุกคนงวดใหม่ห้าแปดหนึ่งนะคะ เข้าไปที่ห้านะคะ ทุกคน ห้าแปดหนึ่งนะคะ เลขติดบนล่างห้าแปดหนึ่งเนาะ นี่นะคะห้าแปดหนึ่งก็เข้าไปนะคะ เลขติดบนล่างดีกว่าหน้ารุ่นนะคะ อาจารย์ปัญญาเข้าห้าศูนย์เต็มๆเลยนะคะ ทุกคน เอานี่เด้อแคปเอาเลยนะคะ นี่นะคะ สถิตินะคะหกคู่ล่างไม่มาด้วยกันนะคะ เอาอยู่ยาวเลยนะคะ ถือว่าประหยัดงบได้เยอะเลยนะคะ ถ้าสมมตินะคะแอดไปตัดแปดเก้า แปดศูนย์นะคะแปดศูนย์ เก้าศูนย์นะคะหนึ่งแปดเก้าแปดออกนี่ก็จะประหยัดได้เยอะเลยนะคะ ชุดยี่สิบห้าคู่ล่างนะคะ ชุดยี่สิบห้าคู่เอ้ยชุดชุดหกคู่ล่างนี่ก็เลิศอยู่ได้แอดว่านะคะ อ่าตามนี้ค่ะทุกคนดับบนนะคะ ดับสองอยู่นะคะ ดับสองบนนะคะ เอาอยู่นะคะ แต่ดับล่างเอาไม่อยู่นะคะ ดับล่างตายเลยนะคะ ทุกคน นี่เนาะดับบนเอาอยู่ค่ะ ดับบนหน้าลุ้นแต่ว่าดับล่างนี่คงต้องหาสูตรใหม่นะคะ ดับล่างนี่คงต้องดูสูตรใหม่แล้ว เอาไม่เอาไม่อยู่ค่ะเอาไม่อยู่เลย นับแป๊บนึง สูตรนี้เอาไม่อยู่เนาะสูตรนี้เอาไม่อยู่ สูตรนี้มาเต็มๆเลยค่ะห้าศูนย์จะเอาไปเป็นสูตรเด่นเลย ถ้าทำเป็นสูตรเด่นล่างนี่สูตรนี้มีหลุดบ่อยนะคะ เอาบ่เขาค่ะบ่เขานี่ดับล่างนะคะ สูตรดับล่างนี่น่าทำเป็นเด่นนะคะนี่ อันนี้คือดับห้านะคะ ไม่อยู่มาเต็มๆเลยนะคะโอ้ดับสองนี้ไม่อยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวรอดูนะคะ เดี๋ยวแอดจะกลับมาใช้สูตรเดิมหรือเปล่านะคะสำหรับล่างเนาะ อ้าวเด่นล่างค่ะเด่นล่างแคปเลยนะคะ เด่นล่างเอาสถิตินะคะ สถิติตามนี้เลยนะคะ เดี๋ยวลองทำลองทำอีกสักงวดเนาะเลขดับเนาะ เรามันก็ชอบซะด้วยสิเลขดับ โอ้บ่มีบ่มีหาแอดกับบ่มากดอกค่ะแอดบ่ได้ดอกค่ะห้าศูนย์ ไม่มีในระบบเลยห้ามาบ่อยมากนะคะ นี่นะคะสองสามสี่ห้าเอ้าขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ทุกท่านโชคดีโอ้ยตุ๊กแกมันทักเนาะจิ้งจกมันทักเจ็ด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  เอาสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ